ประชาชนแนวชายแดนลุกฮือราม่าเปิดด่าน ทหารตบเท้าส่งเสียงขาน
เราจำเป็นจะต้องกดดันต่อมันเป็นการทำให้สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคาม
มวลชนเดือดไม่ยอมให้เปิดวันเขมรเหิมเกลิบ
เขมรมันเป็นคนเนรคุณยังไม่พอไม่เปิดด่าน เขมรไม่ใช่พ่อ อยากเกิดมึงเปิดมา
เรื่องของการเปิดปิดด่านเรามาพูดคุยนะคะตอนนี้เสียงค่อนข้างแตกเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดปิดด่านต่างๆนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าในช่วงรอบ1เดือนที่ผ่านมาทางด้านของเพจกองทัพบกนะคะก็ได้มีการลงเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรอบ1เดือนที่ผ่านมาก็มีทุ่นสังหารบุคคล122ทุ่นนะคะเฟส1เฟส2 227ทุ่นมีทุ่นระเบิดต่อต้านพาหนะ4ทุ่นมีสัมภาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดนะคะ50รายการนะคะบวกกับอีก25รายการในเฟส2สัมภาวุธระเบิดที่ถูกทิ้งเอาไว้มีเพจเนาะ157รายการค่ะ467รายการนะคะสำหรับเฟส2นะคะตอนนี้กองทัพบกบอกว่าไปเจอระเบิดเพิ่มอีก6ทุ่นนะคะ PMN 2นะคะในพื้นที่ใกล้ภูมะเขือช่องโดนอาวด้วยนะคะ TM หน่วย TMAC นะคะ TMAC ของเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบเส้นทางลาดตระเวนพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชามาลีนะคะมาแล้วกระทรวงกลาโหมกัมพูชาชี้แจงไม่ได้ส่งโดรนเข้าในเขตอธิปไตยของไทยเรียกร้องให้ไทยเคารพข้อตกลงร่วมกันให้ไทยหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิดเพื่อลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศที่สร้างสรรค์สำหรับเจรจาทางการทูต แล้วก็เขียนว่าโดรนทิพย์ค่ะ ต้องบอกว่ามีการ กองทัพบกก็มีการรายงานนะว่าโดรนมีการเข้ามาสำรวจในพื้นที่บ้านเราตลอดเวลาในช่วงนี้เหมือนกันนะคะท่านพลโทกนกคะดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงเสริมกำลังหรือเปล่า เขายังเราคงยังตรวจวัตถุระเบิดเจอแล้วยังคงเห็นโดรนเข้ามาในพื้นที่หรือเปล่าคะ
ที่บอกว่าอยู่ทางด้านช่องโดนอาวเนี่ยมันจะอยู่ทางทิศตะวันตกของภูมะเขือ
โดรนอ่าว
นะครับจากภูมะเขือไปมันก็ลงมาก็จะเป็นช่องโดนอาว นะครับ
แถวแถวภูมะเขือ
ก็ใกล้ๆกับที่เราเคยไปเหยียบมาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยใกล้ๆกันเพราะว่าถัดจากนั้นไปหน่อยหนึ่งนะครับตรงนั้น
ก็แสดงว่ายังมีระเบิดอยู่ใน
ถ้าเราเจอระเบิดเนี่ยที่เขาขึ้นมาวางเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังแสดงว่าเขายังมีเจตนาที่จะ ยังทำการสู้รบต่อ
ค่ะ
นะครับที่เขามาวาง นะครับจากโดนาวเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปที่พลานหิน8ก้อน
ค่ะ
เลยไปนะครับพลานหิน8ก้อนก็จะมีกำลังที่เขาวางอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนเผชิญหน้ากันอยู่ฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาเรามีเพจนะคุณผู้ชม ทีมงานเอาเพจขึ้นมาหน่อยนะคะระเบิดเก็บกู้ทุ่นระเบิดภูมะเขือช่องอันมาช่องบกกับระเบิดตรวจทุ่นระเบิดสังหาร PMN 2เนี่ยพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เราเจอเป็นเยอะจำนวนเยอะแยะมากมาย
ครับ
ด้วยเช่นเดียวกันนะคะประเด็นสำคัญก็คืออย่างเงี้ย มันเป็นอันใหม่เราจะพิสูจน์ว่าอันใหม่หลังจากเจรจาหลังจากคุย GBC ครั้งล่าสุดไหมหรือยังไงคะเสคะ
คือพื้นที่ที่ลาดตระเวนเดิมเนี่ยมันเคลียร์หมดแล้วอย่างที่เคยเรียนไปในรายการไปด้วยแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เขาจะนำเสนอไปทาง ออตตาวาอนุสัญญาออตตาวาอยู่แล้วตรงนี้พื้นที่ปลอดภัย นะครับตอนนี้พอหลังจากมีเหตุแล้วถึง
เจอ
พูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้เป็นปีๆไม่มีเหตุเอาง่ายๆเลยนะคิดแบบชาวบ้าน
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีพอมีเหตุการณ์ก็มีการโดนกับระเบิดกันก็แสดงว่ามันเป็นของใหม่อยู่แล้วแบบคิดแบบทับชาวบ้านเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องรับทราบตอนนี้ก็คือว่ายังไม่มีความปลอดภัยในพื้นที่นั้น นะครับเพราะว่าเขามาวางอยู่เรื่อยๆแล้วก็เมื่อวันก่อนนั้นก็เอาระเบิดเก่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เอามาวางเพื่อจะหลอกว่านี่ของเก่าไงคุณเดินเหยียบของเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแสดงว่ามีแผนตลอดนะครับจนกว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ก็คือว่าจะต้องถอนหรือปรับกำลังนะถ้าพูดภาษาเขาก็คือปรับกำลังก็พูดง่ายเอากำลังที่เผชิญหน้าเนี่ยออกไปพ้นก่อน
เออ อืม
พอออกไปไกลๆมันก็ไม่ได้มาวางไง
อืม
ก็ง่ายๆถ้าจะไม่มีกำลังก็ต้องออกไปไกลๆก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาชุดทีมที่จะไปเก็บกู้กับระเบิดนี่ก็มาด้วยกันก็ว่ากันไปแต่กำลังเผชิญหน้าต้องออกไปไกลก่อนเพราะคนวางเนี่ยคนเก็บก็ค่อยเก็บแต่คนวางวางจังเลยอ่ะมันตามก็ไม่ทันนะครับ
อืม อืม ความคำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วจะถอนกำลังที่เผชิญหน้าออกไปเมื่อไหร่ในเมื่อวันที่10กันยาที่ GBC ที่เพิ่งคุยกันที่เกาะกงของกัมพูชาเนี่ยข้อแรกเลยถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติ
อันนี้แล้วก็จะหลังจากนี้จะมีอีก3 สัปดาห์ใช่ไหมจะไปคุยต่ออีกเรื่องนี้เรื่องเดียวกัน
ในส่วนของ RBC ใช่ไหมคะ
ซึ่งมันช้าไป จริงๆเนี่ยคุณผมคิดว่าในเมื่อจะเป็นนี่ ถือว่าอยู่ในรัฐบาลเก่านะ
ค่ะ
ท่านอนุทินมาใหม่ผมก็เสนอเลยนะครับว่าให้เสนอแผนสันติภาพหรือแผนปฏิบัติการสันติภาพเลยแผนนี้คืออะไรแผนที่มีวันวอเวลาเนาะมีเวลาวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงจะทำอะไร จะรวดอะไรลำกล้องปืนใหญ่หนักวันที่เท่าไหร่เช่นวันวอลนี่วันวอเป็นวันวอบวก2คือวันที่3สมมติเนี่ยนะ ปืนใหญ่ไป วันบวก4จรวดไปไล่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 ไปจนกระทั่งกำลังเผชิญหน้าที่เขาคุมกันอยู่เนี่ยนะไอ้คนที่มาวางทั้งไล่แหล่นะออกเมื่อไหร่ แล้วก็ไอ้ IoT ใช่ไหมไอ้ทีมที่ว่ามาเป็นพยานนะดูแล้วก็ดาวเทียมจับ
ค่ะ
ออกจริงไหม ออกไปไกลแค่ไหนในวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงแล้วออกพร้อมกัน แต่ถ้าไม่ออกปั๊บแสดงว่าคุณละเมิด ละเมิดปั๊บมีเวลาอาจจะเป็นบวกลบสักวันหรือ2 วันจะต้องมาคุยแก้ไขไหมถ้าไม่แก้ไขก็ลบกันครับ
อืม
จบ
อืม
แต่สมมติว่าทำครบนะผมให้เวลาแค่15 วันไม่ต้องผมไม่นานขนาดนั้นหรอก
ไม่ต้องถึง3 สัปดาห์
15 วันก็ครบแล้วจะออกไปเนี่ยออก15 วันเหลือเฟือนะจะย้ายกำลังถ้าคุณจะไปรบกับใครใช้เวลา10น้อยกว่ามากกว่า15คุณอย่าไปรบเลยนอนอยู่บ้านดีกว่า
ค่ะ
สมมติว่าได้15 วัน 15 วันตรงบริเวณชายแดนที่ปะทะกันมันมีกำลังหลักอยู่ใช่ไหมปัจจุบันมันจะเปลี่ยนเป็นตชด.บ้างฐานพรานบ้าง พวกอส.บ้างฝั่งเขากับฝั่งเราเหมือนกันมันก็จะมีแต่อาวุธเบาไง
ค่ะ
หรือไม่ก็ถ้าเป็นทหารจริงก็ต้องปลดอาวุธมันจะไม่มีโอกาสที่จะมา เผชิญหน้ากัน แล้วก็มีอยู่3พื้นที่ที่เราบอกให้คุณออก พ้นเส้นแนวปฏิบัติการนะ ใช่ไหมไอ้ที่พื้นที่หลักๆตั้งแต่ช่องบกมาเรื่อยถึงตาพระยาเนี่ย ตรงสระแก้วเนี่ยคุณต้องออกไปให้ได้ ออกพ้นเส้นแบ่งกันปั๊บเปิดด่านได้เลยครับภายใน6 ชั่วโมง
อืม
ออกไปจริงป่ะออกไปพ้นปั๊บเนี่ยกี่กิโลกี่วันที่เท่าไหร่วันวอเท่าไหร่วันเวลากี่โมงออกไปไกลแค่ไหนจบ
อืม
นี่คือการจบครับ
ค่ะ
แต่ทำไมมันไม่จบล่ะเพราะว่าเราก็จะไปประชุมต่อไง
อ่า
พอประชุมต่อก็ยังประชุมต่ออีกว่าแล้วจะจบยังไงอีกใช่ไหม
เออเออ
มันจะไปเรื่อยๆอีกหลายเดือน
อ่า
ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลใหม่ไม่ต้องเสียเวลาครับรัฐบาลเก่าท่านจะหมดเวลาก็ละคิดอะไรไม่ได้รัฐบาลใหม่เสนอเลย
ค่ะ
เรียกแผนปฏิบัติการสันติภาพแล้วแผนเนี่ยเสนอไปที่สหรัฐเสนอไปจีนไป
อืม
UN ไปมาเลเซียเพื่อจะบอกว่าเราต้องการสันติภาพครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราต้องการสันติภาพแล้วคุณไม่ต้องการแปลว่าอะไรครับ
อืม
มาลบกันดิ
อืม
อืม
ลบกันแล้วก็ลบได้เลยเพราะตอนนี้จริงๆมันคือเผชิญหน้าอยู่
ค่ะ อืม
มันพร้อมลบกันนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่ลำตามนี้เราก็สามารถลบได้เลย
ค่ะ
อืมอืม
โทษเราไม่ได้ว่าเราลุกลานจะไม่มีคำนี้อีกเลยแต่ถ้าเผชิญหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการขาขาดบ้างอะไรบ้าง
อืม เดี๋ยวก็จะเป็นซ้ำรอยเดิมยืดเยื้อไปเรื่อยๆ
มันจะ คนที่ 7ก็จะมา
อืม
มันไม่ควรจะเกิดแต่มันจะไม่เกิดได้แต่เมื่อเราบอกเวลาลงไป
ค่ะ
แล้วเราจะรู้แล้วว่าจะจบเมื่อไหร่แล้วทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน20วันหรือว่าอย่างช้าคือสมมุติว่า ย้ายกำลังทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ตีซะ15วันแล้วกัน
อือฮึอือฮึ
แล้วถ้าเกิดคุณไม่ยอมย้ายลบกันเนี่ยลบอีก15วันนะไม่เกินเดือน
อืม
มันจะจบครับเพราะทุกคนรู้ว่าโอเคชีวิตจะกลับเข้าสู่ปกติ
ค่ะแต่ทั้งหมดนี้ต้องให้ฝ่ายนโยบายคุยกันก่อนถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับเราคุยกันแล้วให้นโยบายเขาได้ยิน
อ๋อ
วันนี้เขาได้ยินแล้ววันนี้เขาได้ยินแล้ววันนี้ได้ยินแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็จะไปทำแล้ว
อันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าเราจะทำให้จบอย่างไร
เออค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่ยืดเยื้อ
อ่า
ไอ้ที่ประชุมกันไปเนี่ยโยนกันไปก็โยนกันมา GBC ก็จะไป RBC ใหม่เดี๋ยวก็กลับไป
เออ
JBC ใหม่อีกก็วนกันอยู่เนี่ยถามว่าวนไปรอบหนึ่งแล้วได้อะไรขึ้นมา
ค่ะ เออ
มันได้เวลาอย่างเดียว
ค่ะ
นะเวลาผ่านไป
คือยื้อไปเพราะว่า
ครับ ครับ
GBC ระดับรัฐมนตรีกลาโหมที่เกาะกงเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่เขาตกลงเนี่ยเขาบอกว่าอีก 3 อาทิตย์เดี๋ยวเรามาคุยระดับชายแดนนะก็คือ RBC ระดับแม่ทัพ
RBC ใหม่ เอาอีก
เสร็จแล้วพอครบ 1 เดือนเราก็กลับมาคุย GBC อีกรอบนึงนะระดับรัฐมนตรีที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ
มันไม่จบ มันไม่จบไงใช่ไหมแต่นี่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดตรงนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะวันนี้มาถึงเรื่องเปิดด่านกับปิดด่าน
ค่ะ
เราต้องกดดันเขามากกว่านี้
อืมอืม
นะครับไม่ใช่ไปเปิดด่าน
ค่ะ
ถ้าเราเปิดด่านเนี่ยหมายถึงว่านะสินค้าบริษัทที่1เข้าบริษัทที่2เข้าบริษัทที่3เข้าอีกใช่ไหมมันก็ต้องผ่านเข้าไปแล้ว ความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอที่เขมรเขามี
ค่ะ
ในเมื่อเศรษฐกิจเขาหมุนเขาก็ได้เงิน
อืม
นะครับเพราะนั้นเขาก็แข็งแรงขึ้นแต่ถ้าเผื่อว่าเราทำให้เขาอ่อนแอ
ค่ะ
เขาถึงจะมาเข้าแผนสันติภาพเหมือนเสโน
เขาถึงกล้าเขาถึงจะยอมมา
ใช่ไงเขาถึงจะยอมเข้ามา
เราตรงนี้กดดันไว้ก่อนเรากดดันถึงว่าตอนจบเราก็บอกเรื่องเปิดด่านนะแต่ไม่ใช่เปิดวันนี้ถ้าเปิดวันนี้เขาก็ต่อลมหายใจเขาสิใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะไปบอกว่ามันไม่มีการปะทะจันทบุรีตราดอะไรเพราะว่าเขาอยากจะส่งสินค้าเกษตรเข้ามา
อืม
อืม
เขาอยากได้เงินพอได้เงินเขาลบต่อได้ไง
ค่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับรัสเซียนะที่ยุโรปเขาอยากจะตัดเรื่องน้ำมันอันเดียวกันก็ตัดเส้นเลือดก่อน
อืม
แล้วยังจะตามอีกหลายเรื่องนะในประเทศไทยเรื่องไอ้ค้ามนุษย์ของท่านฮุนเซนอ่ะ
อืม
ใช่
ยึดทรัพย์ได้ยัง
ค่ะ
อืม
อ้าวแล้วเสร็จแล้วเราทำไมไม่ไป หาเส้นทางการเงินร่วมกับอเมริกาที่ไปดูว่าเขาบอกว่ากับประเทศกัมพูชานี่เป็นศูนย์กลางของเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหม
ใช่
เรื่องการฟอกเงินใช่ไหม
อืม
ตามเส้นเงิน ในธนาคารไทยนะยังไม่ต้องต่างประเทศที่มันอยู่ในประเทศต่างๆไล่ให้หมดเนี้ยเรื่องนี้ต้อง ป่วนให้หมดเลยจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบประชุมแล้ว
อืม
ต้องเลิกแล้วอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วบีบให้อยู่อย่างนี้
อืม
หรือว่าจีนเขาจะมาดูเขาเห็นบอกเขาจะลงมาอ้าวเราก็ตามไปด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าจะประชุมคู่กันไม่เอาละไปโดดไปที่จีน
อืม
ลงมาบี้ที่สแกมไอ้ตรงตัวสแกมเมอร์
ค่ะ
มันจะปั่นป่วนไปหมด
อืม
บีบเรื่องทางเศรษฐกิจให้มากแล้วก็จะไปไม่ได้
อื
เพราะว่าไม่ได้แพ้ชนะที่หน้างานนะหน้างานเนี่ยแค่ยันกันเพื่อเอาพื้นที่กันนะครับ
ม
ทหารเนี่ยเขาจะปกป้องประชาธิปไตยใช่ไหมแล้วก็เรียกดินแดนคืนเท่าที่ตามความชอบธรรมของเขาแต่มันได้นิดเดียวไงแต่จะทำให้ทางนู้นยอมแพ้เนี่ยต้องจดกฎที่เศรษฐกิจ
ค่ะ อืม อื
บีบให้อยู่
ม
ใช่ไหม
คือเราจะไปมองว่าจันทบุรีกับตราดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ความตึงเครียดน้อยเป็นโซนที่อาจจะไม่มีปัญหาการให้เข้าสินค้าตรงนั้นก่อนไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องมองภาพรวม
เพราะว่า
อืม
เมื่อเปิดรูใดรูหนึ่งที่เข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็กระจายเข้าไปได้
มันก็คือทะลักเข้าไปตรงนั้น
ใช่ไหมเขาก็หมุน
เงินเขาจะหมุนเวียน
หมุนเวียนเศรษฐกิจก็ดีเขาก็แข็งขึ้นมา
แล้วถามว่าเงินตรงเนี้ย เขาก็จะไปส่งเสริมกองทัพให้มารบกับเราไง
ใช่เหมือนกับผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า
ค่ะ
ที่เขายิงกระสุนด้านมาคราวที่แล้วเนี่ย800กว่านัดเนี่ยผมถามว่าเขายิงจริงมากี่นัด
อืม
ใช่ไหมถ้าด้าน800เนี่ยยิงจริงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า
4,000
4,000
อ่า
เพราะว่า กระสุนด้านเนี่ย 10% นี่ก็ถือว่ามากแล้วนี่ผมคิดให้นี่ 20% นะ
อ่า
ก็ถือว่ามากแล้วเขาต้องไปซื้อไอ้นี่ด้านในที่ชุมชนของประชาชนที่เขายิงลงมานะ
ค่ะ
และไอ้ที่ชายแดนจะอีกเท่าไหร่
อืม
ตกแล้วรวมกันเนี่ย ไม่ต่ำกว่าหมื่น
อืม
ไม่ต่ำกว่าหมื่นเนี่ยเขาใช้เงินเท่าไหร่แต่ถ้าเบื่อว่าเราเศรษฐกิจเขายังเดินได้อยู่เนี่ยเขาก็หาอาวุธและคราวที่แล้วเขาแพ้เราด้วยอะไร
อืม ค่ะ
เขาแพ้เครื่องบิน
อ่า
เขาก็ต้องหาของที่มาต่อสู้กับเครื่องบิน
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ไงเพราะฉะนั้นเราต้องบีบให้หนักกว่าเดิม
อืม
นะครับไอ้มาตรการต่างๆในเรื่องไฟฟ้า
อืม
อินเทอร์เน็ตน้ำมันเนี่ย ทำให้มันเป็นจริงให้ดูหน่อยสิ
อืมให้เขาจะขาดใจอ่ะจนกระทั่งต้องมาคุยกับเราอ่ะ
นะ ใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมคะเออเอ๊ะแต่อย่างนี้ต้องฝากไปถึงประเทศที่3ด้วยหรือเปล่าคือเราไปบีบเขาอย่างเดียวแต่ประเทศที่3คือประเทศอื่นที่เขาเป็นมหาอำนาจยังช่วยอยู่อย่างเงี้ย
เอาคุยเรื่องญี่ปุ่นกับจีนอะไร
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เอาเคลียร์ให้ญี่ปุ่นเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเป็นลม คือที่เกิดเหตุญี่ปุ่นเนี่ยนะเรื่องสินค้าที่ต้องส่งมาที่เมืองไทยเนี่ยเกิดจากการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนซึ่งไทยก็มีกรอเนี่ยนะ แต่เป็นของ
ค่ะ
กัมพูชาเขาก็พูดกันอ่ะพูดง่ายๆคือทางญี่ปุ่นเขาก็ถามว่าตกลงคุณจะจบงานนี้เมื่อไหร่เขาถามแค่นั้นแหละ ทางนี้เขาก็เลยเอาเลยน่ะญี่ปุ่นกดดันมาแล้ว
ค่ะ
อืม
ต้องเปิดด่านนะเพราะว่ากัมพูชาเขาอยากให้เปิดด่าน
อืม
ด่านเนี่ยมันเป็นไม้ตายของเราแล้วมีไม้เดียวด้วยนะ
อืม
เรื่องอื่นต้องใช้เวลาแต่ด่านนั้นทันที
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันเขาก็เลยเอามาคล้ายๆว่าเอาพี่ใหญ่มันหลอกอ่ะแล้วไปถามญี่ปุ่นจริงเขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอ่ะ
อืม
เขาเพียงแต่ถามมันจะจบ
ค่ะ
แล้วจริงๆทุกประเทศเขาก็อยากจบแต่ถ้าเสนออย่างที่เรานะ ไอ้แผนปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยให้มันจบนะมันก็จบได้เลยเร็วด้วย
อืม
มันก็ทุกคนพูดญี่ปุ่นก็เห็นว่าโอเคคุณจะจบเมื่อนี้เขาก็โอเคซัพพลายเออร์หยุดก่อนนะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ตลาดต่างประเทศไม่เป็นไรเดี๋ยวชะลอไปก่อนเดี๋ยวไอ้สินค้าคงคลังมีส่งไปก่อนเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวจะผลิตต่อเขาจะวางแผนการผลิตได้แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วชายแดนเนี่ยคนที่อยู่ชายแดนเขาก็รู้ว่าจะค้าขายยังไงส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกจากด่านเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนเนี่ยเพื่อการค้าหรือการท่องเที่ยวอ่ะของชาวบ้านไปเช้าเย็นกลับเนี่ยเปิดเขานิดนึงก็ได้
อืม
ชาวบ้านก็คุยกันไม่เป็นไรหรอกไอ้ที่ส่งไปคุณเซนจริงๆเนี่ยคือช่องหลักด่านถาวร
อ่า
ไอ้ส่งของใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยไม่ต้องให้เข้าไป
ค่ะ อืม
เราก็ยังค้ากันอยู่ไม่เป็นไรส่วนคนชายแดนเขาจะไม่เดือดร้อนเพราะว่ามีการค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่เนี่ยเขาก็พออยู่ได้
อืมก็คือประเด็นตรงนี้มันเป็นเรื่องของญี่ปุ่นแต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆตกลงกดดันกัมพูชาไม่ได้กดดันไทยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
คือเขาพูดลอยๆแล้วก็เหมือนเราเป็นนักธุรกิจนะก็บอกรัฐบาลเมื่อไหร่จะลดดอกเบี้ยล่ะรัฐบาลเมื่อไหร่จะทำนี้ก็พูดเรื่องปกติแต่ว่ากัมพูชาถือฉวยโอกาสนี้มาใช้ไงใช่ไหมครับส่วนในคนที่ใหญ่กว่าญี่ปุ่นเนี่ยคือจีน
อืม จีน
จีน
ลงทุนไปก็
ใช่
อันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินของกัมพูชากับจีนในมหาศาลแล้วจีนเนี่ยเขาก็จริงๆเขาก็มีคำพูดแล้วว่าเขาต้องการสันติภาพมีคำพูดออกมาแล้วนะ
อืม
แสดงว่ามีการกดดันให้ไปคุยเร็วๆดังนั้นกัมพูชาก็ถึงมีแคมเปญใหม่ล่าสุดไงแคมเปญว่าสันติภาพเกิดจากตัวเขา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ประเทศไทยไม่รักสันติภาพเขาสิรักสันติภาพไม่ได้ว่ากันนะแต่สันติภาพกับสันติภาพแต่เราต้อง
ค่ะ
เสนอแผนปฏิบัติการสันติภาพอันนี้ไปกดว่านี่สันติภาพจริงไม่ใช่พูดลอยๆเพื่อบีบให้เขาไปไม่ได้แล้วก็อย่าลืมมันต้องไปจัดการเรื่องไอ้สแกมเมอร์เรื่องไอ้ค้ามนุษย์อะไรต่างๆนี่ไปพร้อมกันเลยเป็นแพ็กเกจเดียวกัน
อ่า ค่ะ
รับได้แค่ไหนแค่นั้นแต่อย่างน้อยสุดเรารู้ว่าต้องมีการ ปรับกำลังยังไงเมื่อไหร่ วันเวลาเท่าไหร่ตรงนั้นแหละเป็นการบอกให้กับทั่วโลกบอกว่าเราต้องการสันติภาพ
อืม
ส่วนคุณไม่ต้องการก็ค่อยมาลบกันก็แค่นั้นเอง
อืม ค่ะคือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยคุยกับท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินด้วยท่านเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยริมชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเลยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาอยากจะส่งสินค้าเกษตรเข้ามา
ครับ
ใช่
เพราะตรงนั้นมี
ใช่
contract farming
ใช่
ใช่
แล้ว contract farming ที่สำคัญเป็นของจีนเทาด้วยแก๊ง 14K ที่มีตู้ห่าวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะที่บอกว่าจีนกำลังมีการไล่ล่าอยู่ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ถ้าเกิดหมุนเวียนเข้ามามันคือการฟอกเงินดีๆนี่เอง
ฟอกเงิน ใช่
อธิบายเรื่องฟอกเงินนิดนึง ฟอกเงินเนี่ยเงินเขามีไม่จำกัดไม่สนใจอะไรเหมือนกับบางตึกที่มันทำแล้วมันพังอะ มูลค่าในกระดาษจะประมาณ1,000 ล้านสมมุติ
ค่ะ
เขาก็จะประมูลเหลือแค่200-300 ล้าน แล้วก็ทำ200-300 ล้านนั่นแหละแต่ว่าเวลาเขาเสนอไปที่แผ่นดินใหญ่เนี่ยจะ1,000 ล้าน เขาก็เอาเงินขึ้นมา1,000 ล้านได้
ค่ะ
โดยไม่ต้องสนใจว่าจะขาดทุนแค่ไหนเพราะกำไรตั้ง800 ล้านจริงป่ะแล้วกำไรจากกำไรด้วยนะเพราะทั้งหมดในใต้ดินหมดเห็นไหมดังนั้นก็ทำอะไรขอมีกิจกรรม
มัน
ขอให้มีกิจกรรมขาดทุนไม่ว่าเขาขอเงินขึ้นเฉยๆ
อ๋อ
เพราะนั้นเราจะไปคิดว่าใครได้กำไรขาดทุนไม่เกี่ยว
ค่ะ
ขอให้มีการหมุนหมุนปั๊บก็ส่งเงินกลับประเทศเขาได้
คือฟอกให้เป็นเงินที่
เงินสะอาดเงินขาวใช่
เงินสะอาดนะพูดง่ายๆคือขาดทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่รู้แต่ขอให้มีกิจกรรมมีตัวเลขมีหนังสือมีการรับรองจากรัฐบาลมีหลักการ
ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเราเปิดช่องอะไรไม่ได้เลยถูกไหมคะท่าน
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเมย์ฟังท่านกนกพูดด้วยเหมือนกันบอกว่าเราถึงแม้จะส่งแต่สินค้าเข้าไปไม่ให้ตัวบุคคลเข้าไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่ไง
สิ่งที่เป็นห่วงคืออะไรคะ
คือถ้าสินค้าเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เราเคยตรวจสอบได้ไหม ว่าสินค้านั้นตรงตามกับใบที่ขออนุญาตเข้าไปไหมไม่งั้นมันจะมีไอ้พวก
ค่ะ
ไอ้ขยะอิเล็กทรอนิกส์เถื่อนอะไรเข้ามาประเทศไทยได้ยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นมาตรการตัวนี้แม้แต่ว่าผมอยู่ชายแดนเนี่ย ผมก็ไม่สามารถเปิดตู้ได้นะ คนที่จะเปิดตู้ได้คือศุลกากร นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเปิดมาแล้วจะทำให้เขาเสียเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องได้นะ เพราะฉะนั้นมันมีขั้นตอนมีมาตรการในการที่จะส่งออกมีอยู่นะครับในการควบคุมซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่า มันมีอะไรได้
ค่ะ
ตอนนี้มันพูดได้ว่าตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ดังนั้นก็อย่าเพิ่งเปิดเลยพูดได้แต่ปัญหาก็คือนักธุรกิจเนี่ยเขาเพียงอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะจบ
เวลาใช่
บอกเวลาแค่นั้นจบ
ถ้านี้เขาจะวางแผน
ค่ะ
ใช่
ได้เลยหมด
คือ
แค่นั้นเอง
ทุกอย่าง
เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะปิดตลอดชาติตลอดปีไปถาวรนะแต่ว่าเราต้องมีวันวอเวลา
ใช่ไง อย่าให้มันยืดเยื้อไง
ยังไงก็ต้องเปิดแต่ให้เปิดเร็วที่สุดคือเราต้อง
นอ
ต้องจัดการ
เป็นคนผู้เสนอไปว่าเนี่ย15 วันถึงบวก10 25 วันเนี่ยต้องจบทุกเรื่อง
ค่ะคือเราก็ต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการหรือว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนเราก็ได้รับผลกระทบ
ใช่
เยอะเหมือนกันจากเรื่องของเศรษฐกิจที่อาจจะหมุนเวียนเนี่ยเป็นร้อยล้านพันล้านในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องจบปัญหาให้เร็วที่สุดแต่จังหวะการเปิดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ ใช่
ใช่
ถูกไหมคะว่าเราจะเอาประเด็นเศรษฐกิจที่มันเป็นหัวใจของเขาเนี่ยกดดันได้ยังไง
เขากดดันเศรษฐกิจเราก่อนโดยการเอาแรงงานกลับเห็นป่ะ
ค่ะ
คือทางนู้นเขามองออกนะเขาเล่นเศรษฐกิจเราเหมือนกันบังเอิญเราโชคดีว่าเราไปมีการปรับตัวเอาทางชาวพม่า
พม่าเข้ามาแทน
มาลงอะไรเงี้ยนะก็ดำเนินการไปละแต่ที่สิ่งที่เขายังไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่าไอ้เงินพิเศษอะไรเนี่ยแปลกๆพวกเนี้ย
ค่ะ
เงินเทา
ที่เขาเนี่ยยังต้องพึ่งพาฝั่งนู้นอยู่ แล้วได้เงินใต้ดินอะไรของเขาเนี่ยหรือทองเธอกันเหมือนกันนะ
ทอง
มันเป็นฟอกทั้งนั้นน่ะคือทำเป็นว่าอย่างนี้นะแต่ว่าราคาจะเป็นมันจะเป็นตัวเลข ตัวเลขหนึ่งอะที่เป็นตามทางการอะแต่เขาจะมีตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งเขาจ่าย
เพราะว่าล่าสุดเห็นบอกเดือนที่ผ่านมามีการซื้อขายทองเยอะแยะมากมายและมีการส่งทอง
ครึ่งปีใน21 ล้านตันมันก็ประมาณ 70,000 กว่าล้าน คือทั้งหมดนี่เป็นการฟอกหมด ดังนั้นก็โอเคคุณอยากจะฟอกก็ฟอกแต่ว่าเราป้องกันอ่ะไม่ให้ทางนู้นเขาได้เปรียบเพราะถ้าฟอกปั๊บก็จะมีส่วนแบ่งให้ทางฮุนเซนใช่ป่ะเขาก็มีเงินมาซื้ออาวุธมาอะไรก็เล่นกันเราแต่โชคดีจีนเหมือนกับว่าไม่ต้องการจะ
ไม่เล่นด้วยใช่ไหมคะ
ขาย ไม่เล่นด้วยและอยากจะจักมีสันติภาพเร็วที่สุดซึ่งกำลังมาเข้าทางเรา
อืม
นะครับแต่ทางฮุนเซนเนี่ยถ้ายังวางระเบิดเนี่ยคือเขาอยากจะไปไอ้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกรอบหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยให้มาคุยทวิภาคีมาคุยในกรอบอาเซียนไม่สำเร็จยังต้องปะทะกันอยู่ดังนั้นไปศาลโลกดีไหมเขายังคิดในใจอยู่ดังนั้นเนี่ยเราต้องเสนอแผนสันติภาพก่อนเพื่อจะบอกอะไรบอกกับUNHCRว่าอ้าวเขามีแผนสันติภาพนั่นนี่มันจบแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
ไปรบกันทำไมเราอย่ารบไปคุยตรงนั้นเราต้องเสนอให้เร็วที่สุด
อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะคือเราก็ต้องฟังความหลายๆด้านเหมือนกันเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ย อาจารย์พวงทองจากรัฐศาสตร์จุฬานะคะได้มีการเสนอไว้เหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยมันสำคัญนะเรื่องของการเปิดด่านแล้วก็เดี๋ยวไปฟังในส่วนของความเห็นชาวบ้านก็จะมีความเห็นทั้งอยากเปิดและไม่อยากเปิดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อค่ะ
ครับ